รายงานผลการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา มทรล้านนาลงนามความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยคาทอลิกอัตมาจายาแห่งอินโดนีเซีย เสริมสร้างความร่วมมือด้านวิชาการและการพัฒนาผู้ประกอบการรุ่นใหม่ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อส่งเสริมความร่วมมือทางการศึกษาและวิจัยระหว่างสองสถาบัน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมมิตรภาพ ความร่วมมือด้านวิชาการ และการพัฒนาด้านการศึกษาในระดับสากล มุ่งเน้นการพัฒนาศักยภาพของนักศึกษาในการเป็นผู้ประกอบการและสตาร์ทอัพ โดยการจัดตั้งศูนย์บ่มเพาะธุรกิจและการส่งเสริมกิจกรรมที่เกี่ยวข้อง นับเป็นก้าวสำคัญในการขับเคลื่อนพันธกิจด้านความเป็นนานาชาติของมหาวิทยาลัย และการพัฒนาผู้ประกอบการรุ่นใหม่ ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อทั้งสองสถาบันและสังคมในวงกว้าง มทรล้านนาจับมือโปลิเทคนิคล้านนา บริษัทจีนหัวเทค ลงนาม เอ็ม โอ ยู ยกระดับทักษะกำลังคน สนับสนุนการผลิตกำลังคนที่มีทักษะสูง รองรับอุตสาหกรรมในระดับสากล โดยมทรล้านนาลงนามบันทึกความเข้าใจร่วมกับวิทยาลัยโปลิเทคนิคล้านนาเชียงใหม่ และบริษัทเป่ยจิงหัวเทคอินฟอร์เมชั่นเทคโนโลยีจากประเทศจีน เมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ มทรล้านนา เพื่อสร้างความร่วมมือทางวิชาการและพัฒนาทักษะกำลังคนที่มีคุณภาพสูง รองรับความต้องการของภาคอุตสาหกรรมทั้งในระดับชาติและนานาชาติ ถือเป็นก้าวสำคัญในการส่งเสริมการบูรณาการระหว่างภาครัฐ สถานศึกษาและภาคเอกชนต่างประเทศ เพื่อแบ่งปันทรัพยากรความรู้และประสบการณ์ ตลอดจนพัฒนารูปแบบการเรียนการสอน การฝึกอบรม และงานวิจัยที่ตอบโจทย์ยุคดิจิทัล นอกจากนี้ยังเปิดโอกาสให้นักศึกษาและบุคลากรได้แลกเปลี่ยนและเพิ่มพูนทักษะอย่างมีประสิทธิภาพ มทรล้านนาลงนาม เอ็ม โอ ยู ร่วมกับบริษัทซานยี่สหสิงห์ซีด พัฒนาสายพันธุ์แตงกวาและฟักทอง สิบเอ็ด สายพันธุ์ เมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมราชรัฐ มทรล้านนา เพื่อสนับสนุนและผลักดันงานวิจัยด้านการปรับปรุงพันธุ์พืช การผลิตเมล็ดพันธุ์ และการใช้ประโยชน์ผลิตภัณฑ์และทรัพย์สินทางปัญญา โดยมีเป้าหมายในการพัฒนาเชื้อพันธุกรรมแตงกวาและฟักทองสายพันธุ์แท้ รวม สิบเอ็ด สายพันธุ์ ได้แก่แตงกวา เจ็ด สายพันธุ์ และฟักทอง สี่ สายพันธุ์ โดยจะทดสอบสมรรถนะการผสมพันธุ์และคัดเลือกลูกผสมที่มีคุณสมบัติเด่น เหมาะสำหรับการผลิตเชิงพาณิชย์ โดยมีระยะเวลา ห้า ปี มทรล้านนาเชียงรายจับมือบริษัทหมูอินเตอร์ ร่วมหารือพัฒนาหลักสูตร สร้างบัณฑิตตรงสาย เสริมศักยภาพแรงงานคุณภาพ เมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อร่วมวางแนวทางความร่วมมือในการพัฒนาหลักสูตรระยะสั้นที่ตอบโจทย์ความต้องการของตลาดแรงงานยุคใหม่ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อยกระดับคุณภาพการผลิตบัณฑิตให้มีสมรรถนะสูง ตรงตามความต้องการของประเทศและภาคอุตสาหกรรมโดยมีเป้าหมายร่วมกันในการสร้างระบบการเรียนรู้ตลอดชีวิต เพื่อให้คนไทยได้รับการพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพ มีทักษะที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตอย่างมีคุณค่า และพร้อมรับมือกับความเปลี่ยนแปลงในยุคดิจิทัลและเศรษฐกิจฐานความรู้ ถือเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของมทรล้านนาเชียงราย ในการสร้างพันธมิตรกับภาคเอกชน เพื่อพัฒนาการศึกษาสู่มาตรฐานสากล และสร้างกำลังคนที่พร้อมต่อการแข่งขันในอนาคตมทรล้านนาจับมืออบจเชียงใหม่พร้อมสองหน่วยงานพันธมิตร ร่วมพัฒนาโครงการสร้างถนนจากวัสดุรีไซเคิลเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม มทรล้านนาลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ แขวงทางหลวงเชียงใหม่ที่สอง และบริษัท พี ซี เอ็น คอร์ป จำกัดมหาชน ในโครงการพัฒนาเส้นทางคมนาคมโดยใช้นวัตกรรมเครื่องผสมวัสดุผิวทางเก่าสำหรับผลิตยางมะตอยเย็นแบบ Cold Central Plant Recycling และ Cold Mix Asphalt เมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่สวนสาธารณะการรถไฟแห่งประเทศไทย สืบเนื่องจากผลงานวิจัยภายใต้โครงการ การศึกษาความเป็นไปได้ของการนำวัสดุผิวทางแอสฟัลต์คอนกรีตเก่า มาใช้เป็นส่วนประกอบของวัสดุผิวทางแอสฟัลต์คอนกรีตใหม่ที่ไม่อาศัยความร้อนของคณาจารย์ประจำคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตรมทรล้านนาเชียงราย ที่มีแนวคิดจะนำวัสดุผิวทางเก่ามารีไซเคิล ผ่านกระบวนการ cold mix แบบไม่ต้องใช้ความร้อน โดยผสมวัสดุผิวทางเก่าเข้ากับน้ำยางมะตอยและปูนซีเมนต์ เพื่อผลิตเป็นยางมะตอยเย็นที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ภายใต้แนวคิด คืนชีวิตใหม่ให้ถนนเก่าด้วยยางมะตอยเย็นจากวัสดุรีไซเคิล นับเป็นนวัตกรรมเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ลดการใช้ทรัพยากรใหม่ และลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอย่างเป็นรูปธรรม